กลายเป็นหนุ่มฟรุ้งฟริ้งนะคะสำหรับบอย ปกรณ์หลังจากที่ออกมายอมรับว่ากำลังดูใจอยู่กับเฟย์ พรปวีณ์อยู่นะคะซึ่งหนุ่มบอยก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้มุงมิงมากนะคะ ใช้เสียงสองคุยกับสาวเฟย์อยู่บ้าง หลายคนแซวว่าคลั่งรักก็ไม่ได้คลั่งรักอะไรมากนักหรอกด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีใครมานาน พอมีโมเมนต์แบบนี้เลยกลายเป็นคนคลั่งรักค่ะ รักครั้งนี้ทุ่มเทเต็มที่นะคะ ส่วนสถานะก็ยังเป็นแค่คนคุยกันอยู่ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาของมันเอง ส่วนสัญญาช่องนะคะเจ้าตัวบอกยังอยู่ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ
แต่ว่า ยังแบบสามารถ ที่จะไปออกรายการที่นู่นที่นี่ได้บ้างครับผม
แต่เป็นแค่ทำสินค้ากับไปออกรายการเกมโชว์
เป็นใช่เป็นตาม condition ครับผมใช่ฮะแต่ว่า
แต่ว่าเราก็ขอปกติ
ยังเซ็นสัญญากับช่อง3อยู่เหมือนเดิมครับ
จะถามว่าทำไมหล่อขึ้นครับ
ผมเหรอฮะก็ปกติครับผม ไม่ใช่หมายถึงว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็นเพราะว่าข้างรักหรือเปล่าครับมันก็เลยแบบสดใสฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ออร่าออก
คืออย่างนี้คือผมก็ไม่ได้ว่าคลั่งรักอะไรมากผมก็บอกว่า ก็โอเคมีความรักแต่ว่าเราก็รักแบบพอดีพอดีผมก็ ปกติ
เดี๋ยวมองตรงหน่อยมองตรงหน่อย
คือความจริงแล้ว ผมทำตัวเด็กลงไหมคือ ด้วยตัวผมเองอ่ะผมก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่บ้างอยู่แล้วแต่ว่าผมก็มีความเด็กในตัวบ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วคือแค่ว่าเวลาคุยกับเฟย์เราก็ เลือกมุมที่ว่า มีความเป็นเด็กคุยกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีเสียงสามเสียงสี่เสียงห้า
ก็มีเสียงสองบ้าง ความจริงแล้วเราก็เป็นเราเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เวลาคุยกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราแน่นอนเราไม่ได้คุยกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความทะนุถนอมมากขึ้นในการคุยกับเขาอาการเกสทำไมครับ
เขาหมั่นตอนแล้วเวลาจะลงเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะหมั่นตลอดเลย
เขาจะขิงเรานั่นแหละ
คือเขายังไม่เปิดของเขาไง
เฮ้ยแสดงว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขายังไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่หลุดใช่ไหมคะไม่หลุด
เราไม่ได้หลุดใช่ไหม
อุ๊ย ไม่หรอกเขายังไม่มีครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งที่เขามีอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเหมือนผมแหละเหมือนผมอย่างเงี้ยคือหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะผมคลั่งรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอาจจะแบบ คือเอาแน่นอนผมรู้สึกดีผมรู้สึกอิน ในความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าถึงว่าคลั่งไหมก็อาจจะแบบไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมแบบไม่ได้มีใครมานานอะไรเงี้ยพอมีโมเมนต์แบบเนี้ยก็เลยอาจจะนึกว่าเอ้ยผมคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เราเป็นคนอะไร
ผมก็ทุ่มเทเต็มที่ครับ
แต่มีรูปที่เฮียลงหวานมากแคปชั่นก็หวานชมสวยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเฮีย
ก็เขาน่ารักครับผม เวลาเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะหมายถึงว่าเฟย์เขาเขินไหมเหรอเขาก็มีเขินนะเพราะว่าเขาก็จะแบบ เขาก็มี moment เขินแหละเขาจะแบบเอ้ยแบบว่าเขาแบบ สวยหรือยังรูปนี้อันนั้นน่ารักหรือยังอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเขาก็มีเขินๆบ้างยังเป็นคนที่คุยกันอยู่ครับผม
เราอาจจะรอจังหวะในการขอหรือศึกษากันกว่านี้หรือยังไง
ผมว่าก็เป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยเรื่องของจังหวะด้วยหลายอย่างคือไม่ได้เอาจริง ๆ ผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบมากักเกิกอะไรอยู่แล้วครับคือสมมติถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเป็นแฟนขึ้นมาจริงๆเดี๋ยวก็ถ้าเกิดโดนที่พี่ถามผมก็คงบอกแต่ว่าณวันนี้ ยังเป็นแค่คนคุยกันอยู่ผมคงแบบเหมือนกับปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเดี๋ยวพอไปถึงจังหวะเดี๋ยวมันก็คงแบบ มาของมันเองอะไรประมาณนี้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ